จากผลของการศึกษาซึ่งพบได้โดยบังเอิญปรากฏว่า จากการสัมผัสแสงแดด เป็นประจำทุกวันนั้น สามารถลดน้ำหนักและป้องกันคนเราไม่อ้วนได้ โดยมันจะช่วยทำให้ไขมันบริเวณใต้ผิวหนังฝ่อตัวลง หรืออีกในหนึ่ง แสงแดดที่เราสัมผัสนั้น มันจะป้องกันไม่ให้มีการสะสมไขมันภายในร่างกาย ประการที่สองจากการสัมผัสแสงอาทิตย์นั้น ร่างกายมันจะปล่อยไนตริกออกไซด์ออกมา ซึ่งสารตัวนี้จะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการเผาผลาญภายในร่างกาย เป็นการป้องกันไม่ให้เกิดมีน้ำหนักเกิน ประเด็นสำคัญ อย่าสัมผัสแสงแดดมากเกินไป เพราะแทนที่จะได้ประโยชน์มันกลับกลายเป็นโทษไป